จบคาบนะคะถ้างั้นเดี๋ยวหนูขอให้หัวหน้ากิมพูด หลังเปิดชั้นเรียนวงรอบที่หนึ่งก็หนูก็จะสอนเรื่อง การสร้างสรรค์ภูมิปัญญาไทยในสมัยอยุธยา ค่ะเดี๋ยวอันนี้ทบทวนก่อนนะคะ ก็คือตอนนั้น ให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอ ภูมิปัญญาไทยในสมัยอยุธยาซึ่งเป็นละครเรื่องบุพเพสันนิวาสแล้วก็ให้นักเรียน แบ่งกลุ่ม เพื่อทำกิจกรรมกลุ่มก็คือการ อภิปรายภายในกลุ่ม แล้วก็สรุปเนื้อหา นะคะ
ตอน เดี๋ยวกำลังนึก อันนั้นที่แบ่งกลุ่มเป็นสี่กลุ่มเนาะใช่ไหมแล้วเด็กก็
ค่ะค่ะ
พูดแบ่งกลุ่มในการทำงาน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเด็กก็ กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มสี่
ค่ะ
มีตัวแทนพูดในเรื่อง ภูมิปัญญาเนาะ
ค่ะภูมิปัญญาในสมัยอยุธยา
ว่า ถ้า ไม่มีอะไรอย่างนี้อะไรปัจจุบันจะเป็นยังไงเนาะ
ค่ะ
ก็ จุดเด่นข้อดี เด็กเขาก็มีส่วนร่วมนะคะ
ค่ะ
ได้ ช่วยกันคิด แล้วก็มีตัวแทนออกพูด
ค่ะ
ทุกคนก็ดูเขา ตั้งใจฟังดีเนาะ ตั้งใจฟังดี แต่อันนี้คือ จุดเด่นที่เราเตรียมวางแผนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นไปตามแผนที่คุณครูได้เตรียมไว้ แต่สิ่งที่อยากจะเพิ่มเติมก็คือเรื่องของเวลาเพราะ
ค่ะ
<laughs>
ไม่ทันเวลา
มันก็จะเป็นประจำอะเนาะในการทำกลุ่มแบบเนี้ยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
กว่าเด็กจะนั่นอะไรพวกนี้ ก็อยากให้ครูต้อง กำกับเรื่องเวลา
ค่ะ
ค่ะ อย่างอื่นก็ดีแล้วล่ะเนาะ
ค่ะ
มันจะได้เป็นไปตามที่เราวางแผนไว้ เด็กจะได้ทำงานทำอะไรต่อเนาะได้มีกิจกรรมเพิ่มขึ้นวันนี้แค่ตรงนั่นกลุ่มก็จบ
ค่ะ ค่ะ
หมดเวลาก่อน
ค่ะ
ค่ะ
โอเค